จังหวัดระนองประชุมจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมา ส่วนที่จังหวัดพิษณุโลกจัดงานรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์ เนื่องในวันรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์ ห้า มิถุนายน นายจักรินทร์เปลี่ยนวงผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานเปิดงานรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์ จังหวัดพิษณุโลก เนื่องในวันรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์ ห้า มิถุนายน เพื่อให้ทุกภาคส่วนรวมพลังเจตนารมณ์ต่อต้านการค้ามนุษย์ ภายในงานมีกิจกรรมการประกาศให้การต่อต้านการค้ามนุษย์เป็นวาระของจังหวัด การฉายวิดีทัศน์เรื่องความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับเหยื่อการค้ามนุษย์ เวทีเสวนาให้ความรู้ความเข้าใจ มุมมองสะท้อนจากสื่อมวลชนที่มาร่วมงาน และการจัดนิทรรศการแสดงผลการปฏิบัติงานของหน่วยงานต่างๆ ส่วนที่จังหวัดระนองนายสุริยันกาญจนศิลป์ผู้ว่าราชการจังหวัด ประชุมคณะกรรมการและคณะทำงานจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมา หลังจากได้รับมอบนโยบายจากรัฐบาล โดยกำหนดให้จังหวัดระนองและจังหวัดสมุทรสาคร เป็นพื้นที่นำร่องในการจัดระเบียบ เนื่องจากมีแรงงานสัญชาติเมียนมาเข้ามาทำงานเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้เกิดปัญหาหลาย ๆ ด้าน จึงให้ความเห็นชอบกรอบแนวทางในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน การจัดระเบียบแรงงานต่างด้าว ซึ่งจะมีการประชุมติดตามและประเมินการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง